เคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม ทั้งๆที่น้ำฝนไม่เค็มเลย ความจริงแล้ว น้ำฝนที่ตกลงมาจะชะล้างแร่ธาตุและเกลือจากหิน ดิน และภูเขาค่ะ พอน้ำไหลลงแม่น้ำ สุดท้ายก็ลงทะเล สารพวกนี้ก็จะสะสมอยู่ในทะเลเรื่อยๆ อีกทั้งทะเลระเหยกลายเป็นไอน้ำ แต่เกลือไม่ระเหยไปด้วย ทำให้ทะเลเค็มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหลายล้านปีค่ะ ดังนั้นน้ำทะเลถึงเค็ม เพราะเกลือและแร่ธาตุที่ถูกชะล้างมาสะสมอยู่ แล้วมันไม่หายไปกับการระเหยค่ะ